มันเสียงอีหยังอยู่ไสพี่น้องเสียงอ้อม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 อยู่ โอ้
จานเอิ้นเอินผู้สู่คน เอ้ยคุณ
เก่งมาก
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 11 ปีค่ะ
อายุ11ปีป้าที่เก่งแท้
ไข่ตี
ป้าได้ตีพร้อม
ขอบคุณค่ะ หนูไปด้วยกี่งานคะหนูไปไหมพรุ่งนี้หนูไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไปจนเปิดเทอมเลยเหรอคะ
น่าจะ
ลูกสาวล่ะ
ที่เก่งแต่ว่า
น้องแพรวาค่ะ
น้องแพรวาจ้า ฝากติดตามน้องแพรวาด้วยนะคะ
พี่หลามากับใครครับ
มากับแม่กับ ป้าจ้ะ
จ้าแม่กับแม่กับป้า มาอยู่ใส่ประเทศนี่
อยู่เต้น
อยู่เต้น ป้า
มีเต็นเด้อ
หลาคืองามแท้
ใครแต่งตัวให้ครับ
ให้แต่งตัวให้
ก็ออก
ลูกสาวใช่ไหม
พี่แนนค่ะ
พี่แนนมึงอ่ะลูกสาวพี่แนน
ศึกษาพี่แน่กับไอ้เลิม
น่ารักมากเลยน้องแพรวา
อีหลาหน่อย เอามาขึ้นกันเถอะนะน้องอย่างนั้น
แม่อันนี้แม่
สาวเลยอ่ะ
ฝาแฝดฝาแฝดไปยืนเคียงกันไปยืนเคียงกัน
พาลูกสาวมาสมัครร้องเพลง
นั่งตรงไหนคะ
ใช่ค่ะ
น้องโอ๊ตที่เป็นแดนเซอร์
เป๊ะเลย
โอ้บอกโอ้
โอ้
แม่มาจากเชียงใหม่แม่มาหาน้องโอ้
ไม่ให้น้องโอ้
น่ารักหน้าเหมือนกันไหมหนูว่าหน้าเหมือนกันไหม
โอมารับก่อนนะแม่ฟังแน่โอเป็นบอกโอละนอเบิ้ง
โอ้ว่าเป็น ว่าหันรับมีอย่าง ว่าหันรับลีลาวดีเตะ
มาหา
ลำที่บ้าน
อ๋อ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  เสียงดี
ดีเกินได้
เก่งค่ะเปิดที่เกือบจะสูงความ ที่เกือบตอกแตก พอกันแล้ว เป็นทหารแค่แค่ต้องอยู่ จบไปนะ แม่แพรวก็มานะครับวันนี้สารคาม พี่หลาหน่อยมาถามออกหน้าเวทีแล้วพี่น้องครับป้า ทั้งลูกสาวทั้งลูกชายยี่พ่อ สรุปเราเป็นลูกสาวแม่เจ๊กี้พี่น้อง ไว้สังขารไปดอกลับลวงท่านเป็นเกิดซาใด ขอให้บักได้บ่อย ได้เป็นหลานผู้เฒ่า ยายสวยเจ้า
เป็นตะลงขนาดลงพอเกือบ ใจดีบ่ ย่างดีแล้วหัวสักวัดเด้อ
อีแม่
เวลานางลงเอาเงินเวลาจะขึ้นทุกจ้าเอานั่งดีๆเออมันจะพลิก
เด้ อ สาธุเด้อ
แม่ขามันพลิก
ลมพัดเจยเอาวิญญาณลอยลอง ลมพัดเจยเอาวิญญาณลอยลองไปสวรรค์ของน้อง ของน้องให้มองลืมแน่เด้อ